สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเฟิร์นอีกเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์ของหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ และกิจกรรมของครูเฟิร์นนั้นมีชื่อว่าอะไรนะเด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากรู้ครูเฟิร์นก็จะบอกให้นะคะ กิจกรรมของครูเฟิร์นนั้นมีชื่อว่า หนูน้อยนักวาดค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วและอยากทำกันแล้วนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ หนูน้อยนักวาด วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษ และสีเทียนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ครูเฟิร์นนะคะก็จะให้เด็กๆนั้นวาดอาหารในตอนเช้าที่เด็กๆชอบทานค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะลงมือวาดได้เลยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าครูเฟิร์นวาดอะไรนะ เป็นเนื้อสีน้ำตาล มันคืออะไรนะ และมีมันแทรก เสียบอยู่เป็นไม้ เด็กๆว่ามันคืออะไรคะ เออ ใช่แล้วค่ะ มันคือหมูย่างนั่นเอง และทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ เด็กๆก็ได้เห็นเมนูของครูเฟิร์นไปแล้วนะคะ และเมนูของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆชอบรับประทานในทุกๆเช้า มีอะไรกันบ้างนะ ครูเฟิร์นอยากรู้จัง เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆตกแต่งตามจินตนาการให้สวยงามได้เลยค่ะ และอย่าลืมถ่ายภาพและอัดคลิปวิดีโอ บอกเล่าเรื่องราวผลงานให้ครูเฟิร์นฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเฟิร์นลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย